เลย
ก็มันชื่อก็บอกอยู่ว่า Streamlabs
<laughs> โอเค เริ่ม stream เริ่ม stream เรียบร้อย
ไป ข้างบนหรือข้างล่าง
ภูมิยังไม่ได้เชิญเข้าซีโอเลยนี่หว่า
เชิญมาแล้ว
ไม่ขึ้น
เอาเหรอ
ใช่
ไม่ทันละ set up มาละ
งั้นสู้ๆนะภูมิ
ได้เลย
ขับรถรอเดี๋ยวขับรถรอ
หาป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียน ศูนย์สอง เอส เอ
ตังรถ ตังรถไปเยอะมากจากร้านเหลืออยู่เจ็ดแสน
เฮ้ย ยิงเฉย
เป็นการ stream ที่แบบโคตรลวกอะ่ะ เป็น stream ที่แบบคือไม่ได้สนเลยว่า
อ่ะ รถบึ้มไปแล้ว
ยินดีด้วย
เออ อินไว้เข้า ซี อี โอ ใหม่ละ เผื่อยิงรถบึ้มไป เอาใหม่
ดึนดึนดึนตึ๊ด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 โอ้คันนี้แต่งได้แต่เครื่องอะไรวะ ขายได้เท่าไหร่ ขายเก้าร้อย
ไป
ใครขายเถอะ
เรียบร้อย set up แล้ว
อ่ากำลังกำลัง
แต่งรถเหรอ ร้านแต่งรถเหรอ
กำลัง เรียกรถ ไม่เอารถไป ขาย
What was it? Oh, yeah. We're going after the guard patrol routes.
I'm on the clock. What you want? Some wheels?
โอ้ทำไมรถโดน destroy เยอะจังวะ เอาแบนชี ไปด้วยกัน
It's coming at you.
แบนชีแบนชีแบนชี
Right. This is an off-site Duggan security meeting. You don't want to draw attention to yourself.
ถ้าเราเดินเฉยๆมันจะนี้เปล่าวะ
I'll send you intel so you can identify the car.
คือต้องยิงก่อน
Find it, and I'm sure we'll get what we need.
Search the meeting for the car the car
มันให้หารถอะที่เลสเตอร์ส่งป้ายทะเบียน ถ้ายิงนี่มันจะ alert ไหมวะ
เออ
น่าจะ alert นะ
alert ไม่ขอ
เราถ้าเกิดเราเดินเข้าไปเฉยๆจะได้ปะวะ
มัน น่าจะได้แหละลองดูถ้าไม่ได้ก็ยิงเลย
จอดรถไว้ก่อนหรือว่าขับรถเข้าไปดีมา
ไม่ได้ภูมิวันนี้เราก็มา meeting กันดีกว่า
ศูนย์หกเอ
meeting รถอะ
ป้ายทะเบียนอะ
You could have done this clean.
ศูนย์หก
เย้ยมันยิง
เอ้ามันยิงมันยิง
เอ้ยอยากมา meeting รถด้วยก็ไม่ได้อะอะไรวะ
แดงเถือก
อยากจะมา meeting รถด้วยก็ไม่ได้
เอ่อต้องยิง ต้องยิงเอาแล้วล่ะตรงนี้เลยขึ้นมาบนตึกละไหนลองสไนใหม่สิ
อู้จะตายจะตายจะตายเกาะอยู่ไหนเนี่ยเกาะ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 โอเคสไน
ไม่ตายได้ไงวะเนี่ย
ไหนลองนี่สไนใหม่เย้ย
รีโหลด
เดี๋ยวนี้มันสไนแรงสุดเลยนะเว้ยทำไมมันแค่เหมือนแบบ
เออ
คือมันไม่ตายแบบปั้งตายเลยอ่ะมันไม่ตายเลยอ่ะ
อือ น่าจะตายหมดแล้วนะ
ตายหมดแล้วแหละโหอะไรวะจะขับรถไปมีดด้วยก็ไม่ได้
อืมป้ายทะเบียนไม่ใช่ศูนย์หกเออะไรสักอย่าง
ไหนเอ่ยศูนย์หกเอ
นี่นี่นี่คันนี้คันนี้
That looks like the right car. See what you can find in the trunk.
งั้นจัดเลยกู
อ้าวรถล็อกยิงกระจกปะวะเอออ้าวล็อกขนาดยิงกระจกแล้วยังล็อกอีกนะเนี่ย คันนี้วะ ไม่ใช่ คันนี้ถูกแล้ว
มันบอกให้ Open the truck อะ
ล็อก
มันให้ Open the truck ภูมิ
พักที่ไหนวะ
นี่ไง
Take a close-up of the roster with your camera, send it over, then get yourself out of there.
เออ Take photo
Take เลยภูมิ
การโรสเตอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องกล้องอยู่ไหน ไม่ใช่ปืนก็เออ
Take อะ Take อะ Take อะ
เทคอยู่
Take อะ
เออ เอาโรสเตอร์ไป
อืม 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 ของมีชำรุดครับ
ร้อย
Got it. Now get out of there.
รถเดอะคอปรถเดอะคอป
Get out of there ให้แพ้ตำรวจ
รถเดอะคอป
วงแตกครับ วงแตกไปแล้ววู้
มาแล้ว ขอวนกลับมาสอยฮอได้ไหม อุ้ย นี่ไง
ดีมากที่ภูมิสอยหอ เอื้อ
หลบตำรวจบนหลังคาอาเขต เอ้า ฮอเห็นได้ไงวะเนี่ยฮออยู่ไหนวะเฮ้ย ฮอบินสูงจังอ้าว ยิงใส่ตัวเอง
ภูมิ ไม่นะ
อยู่ใกล้เกิน เรียบร้อยเลย ไม่นะ โอ้ย เคมรถหมื่นหนึ่ง
<laughs> ตังค์หมดเพราะค่าเคลมรถนี่แหละ ไม่ได้หมดเพราะอะไรหรอก
เออ เคมเครื่องบินแค่หลักพันเอง
ต้องเข้าใจว่ามันเป็นรถที่พิเศษ
เครื่องบินมันแพงกว่านะ โอ้ย เรียบร้อย ความ mechanic ไป ไม่ใช่แมรี่เจอร์ เอ่อ mechanic ข้อสามนาที แล้วเริ่มไฮก็ไม่ได้ใช้นี่หว่า
ภูมิเป็นไรอ่ะ
ล็อกเป้าด้วย เก็บไว้เลย
อืม stream ขึ้นไหมเนี่ย กด stream แบบโคตรลวก ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย เสียงไมค์ตัวเองขึ้นไหมยังไม่ได้เช็ค ยายน่าจะโทรเรียกไปนั้นนะแต่ลืมดู
เออ
ได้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 
หักห้าแสนเก้าเลยว่ะ ไปเอากด E
ถ้ากดเอฟเฟกต์เสียงมันจะเข้าไอ้นี่เปล่าวะ เข้าไลฟ์น่าจะเข้าแหละ ลองดูดิ
อ่ะ อินไว้ละ
ภูมิมันมีเสียงช็อตอะไรไหม ภูมิ
มีมีไม่ช็อตไม่ค่าช็อต
เออไม่โอเค โอเคเสียงเสียงหายแล้วใช่ไหม หายแล้วยัง หายแล้วเนาะ
หายหายมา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 หายหาย
มันช็อตเพราะอะไรวะ ไม่ช็อตอีกเยี่ยม เดี๋ยวถอดไมค์แป๊บ ภูมิขอยี่สิบเปอร์
โหลถอดไมค์
โอเค เสียงเหมือนจะหนักกว่าเก่าไม่รู้โอ้ยมันช็อตตรงไหนวะ
อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้เลือกชุดนี้นี่หว่า ทำไมมาเป็นชุดนี้ได้วะ
ไม่ช็อตว่ะ ภูมิตอนนี้เสียงหายอ่ะ
ไม่ช็อตเหรอ
อ่า
Aha! We're using the side entrance.
มันก็
Very smart.
เป็นเป็นหายหายอ่ะ
We'll be right in the thick of it before they know what hit 'em.
อืมไม่อยาก โทรมา ฮัลโหล อ่าอืม เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น จะไม่ได้ยินด้วยใช่ พ่อถ้าเข้า ครับ ครับเข้าชาร์จแบตอยู่ โอเค เย้ยคำสั่งของท่านยายให้ไปกินข้าวทั้งที่เพิ่งกดเริ่ม stream เนี่ยนะ เอาจริงดิ
Have you ever seen a private army of well-armed Texans with orders to shoot on sight?
สู้
Because you're about to get a close-up view. I hope you're ready. Okay, people, you're clear to go through the east entrance. Should take you straight into the staff.
เสียงไม่ช็อตโคตรดัง
Good. This is the staff lobby. Elevator or stairs, your call.
เฮ้ยตายง่ายขึ้นว่ะภูมิ
ๆใช่เหรอ
อ่า
เอาติด ไอ้นี่คือคนที่เราทุบไม่ใช่เหรอวะ
เหรอ
เหมือนคนเดียวกันอะ ที่เราต้องเข้าจากข้างหน้าวะ อุ้ยอุ้ยจะตายจะตายกินขนมก่อนใช้ปืนอะไรดีวะ เอ็ม จี
อุ้ยเกาะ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 ตาย
อ้าว
เกิดได้เฉยน่าเกิดได้แค่ครั้งเดียวมั้ง
ใช่ใช่มันไม่ใช่โหมด hard ไงเกิดตรงไหนวะเนี่ยโอ้ยเกือบตายข้าวข้าวมาอยู่ไอ้ตรงอันนี้แล้วมาอยู่ตรงนี้แล้วไอ้ตรงทางลงบันไดอะ
เปิดได้เปล่าวะ
We got some time, so how about a little bonus?
มาเลยมาเลยไม่ต้องไม่ต้องมาเลยมาเลย
Today's takings haven't made it to the vault yet. They're being held near you now. It's a two-room system. Find the security room, hold the access button, and send someone into the next room to grab the cash. Don't get distracted, though.
ยิงแม่ ง
เติมเกาะก่อน
We're here for the vault.
เติมเกาะก่อน
This is just a, um,
ไป
side order. The keycard should work in the cargo elevator.
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
It's a quick way to get down to the vault.
มีคนอยู่ในลิฟต์เอ้ยในบันได
สวัสดีครับ
Only one way down from here. One step at a time. I need my inhaler just listening to you.
สวัสดี ครับ สวัสดีครับ
ไล่ทุบหมดเลยเหรอ่ะ
Next up, menswear.
สวัสดีครับ
Get ready.
จะตายแล้ว
เข้ามาเปล่าวะ เข้ามาเปล่าวะจะเอ๋เข้ามาไม่ได้เปล่าวะ
This is the right floor.
เข้ามาไม่ได้
Take care of those goons and you're at the vault.
อืมแต่เรายิงออกได้ด้านหลังภูมิ
ได้ได้ ไม่ตายวะเออ
This is it. Just a few motivated security professionals between you and the motherlode.
เออในในนี้ในนี้ เออ ตาย เราเข้าข้างหน้าดิวะเข้าทางประตูหลักอะ
ไม่รู้สิ มันต้องเข้าทางประตูไหนอะกูไม่รู้อะ
ทำอันนี้เหมือนกันเริ่มใหม่ไหม
ได้
เราต้องเข้าข้างหน้าเปล่าวะ
หงุดหงิดไม่ช็อตมากเลย
อุ้ยอ้าวทำไมกด
Good. This is the staff lobby. Elevator or stairs, your call.
ทำไมมันมาเป็นนี้วะ
ช่างมัน
เฮ้ยมุมนี้ยิงไม่เห็นตายเออตายแล้วเอ๊ะไอ้นี่ไม่ตายวะเออตายละ
กูจะตาย
อู้อู้อู้จะตายจะตาย
It over อะไรวะ
อู้อุ้ยตาย
อืม
ยังวะยิงไม่ตายสักทีทุบเลย
We got some time, so how about a little bonus? Today's takings haven't made it to the vault yet.
เฮ้ย
They're being held near you now. It's a two-room system. Find the security room, hold the access button, and send someone into the next room to grab the cash.
อู้อู้ ตรงนี้
Don't get distracted, though. We're here for the vault. This is just a, um, a side order.
สวัสดีครับ
The key card should work in the cargo elevator.
ไป
It's a quick way to get down to the vault.
ไปเลยนะภูมิยิงก่อนโอเคเปิดเลย
Only one way down from here. One step at a time. I need my inhaler just listening to you.
กูนำเลย
อุ้ย
มี
Next up, menswear. Get ready.
กดตัวที
อ้าว
ตัวทีมันคือพิมพ์
เทสเลยฮะ
ก็ข้าวกด continue ดิ เมื่อกี้ข้าวไม่ได้กดปะ
น่าจะ เออทำไมไม่ไม่ช็อต ทำไมไม่มันช็อต
คิดสีทำไงวะ
งั้นเราต้องขอปิด stream เพียงแค่นี้แหละ